สวัสดีเพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมรักเกมครับผมวันนี้เพื่อนๆอยู่เกม Summoners War กันนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาจัดทีมนะครับ เอาไว้ลงหนอนสีนั่นเองนะครับสำหรับบ้านเด็กนะ เพื่อนๆนะครับ คือตัวลาพิษน้ำกับตัวเกลอนอันนี้น่าจะหากันได้อยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวเพนกวินเนี่ยเพื่อนๆจำเป็นต้องเปิดหาเอานะครับ แต่มันเป็นตัวที่ใช้ได้ในระยะยาวเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าตัวเพนกวินเนี่ยมันมี skill ที่เอาไว้ถอน buff ออกจากพรรคพวกนะครับ1อันด้วยกันแล้วก็ทำการ re skill ด้วยนะครับค่อนข้างดีแล้วก็ทำการเพิ่มความเร็วให้พรรคพวกอีก2 turn อ่ะอันนี้เป็น skill ที่ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ แล้วก็ตัวแพนกวินเนี่ยถ้า2มีเพิ่มเลือดให้ตัวเองด้วยนะ แล้วก็มีโอกาสติดด้วยยุแต่ว่าเราเอาแค่เพิ่มเลือด 25% ให้ตัวเองก็พอนะครับ กลายเป็นว่าอ่ะถึงมันมาอยู่ในหนอนสีแดงอ่ะแต่ว่าโอเค มันยังช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ ก็ตอบโจทย์นะครับ สิ่งที่ผมอยากได้สำหรับตัวมาร์ฟนะครับ หรือว่าตัวเพนกวินลมนะครับ ก็คือ skill ลด cooldown นะครับ ถามว่าเฮ้ยลด cooldown มันสำคัญอะไรขนาดนั้นนะครับ คือตัวลาพิกกับตัวเกโร่อ่ะมันมี skill หมู่ทั้งคู่ แต่ว่ากว่าจะวน turn เนี่ยนะครับ ผมบอกไว้เลยว่าค่อนข้างจะนานพอสมควรนะ มันกลายเป็นว่าอ่ะถ้าเราวน turn ไม่ทันอย่างเงี้ย ไอ้ลูกตุ้มที่มันคู่กับไอ้ตัวหนอนสีตัวเนี้ยนะครับ มันจะมาพุ่งชนให้ทีมเราตุยได้ง่ายๆนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เรารี cooldown อ่ะกับตัวมาร์ฟอ่ะที่เอามาเล่นคู่กันอ่ะค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับสำหรับทีมนี้ แวมไพร์นี้ต้องเอามาเลยนะครับ เพราะว่าแวมไพร์เนี่ยเพิ่มความเร็วในการโจมตีให้พรรคพวก 28% นะครับ แล้วก็ตัวนางฟ้านะครับ หรือว่าตัวแฟนแสงนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะคุ้มค่านะ บ้านเด็กปั้นมา ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวมันทำการกางปีกนะครับ ให้พรรคพวกได้ด้วย แล้วก็ทำการ buff ดาบเพื่อให้พรรคพวกตีแรงได้เช่นกันนะครับ ตรงนี้คุ้มค่าแล้วก็ถ้า2 heal ล้าง buff นะครับ ก็เป็นท่าที่ดีเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับตัวโคนะครับ หรือว่าอินูมืด อันนี้จำเป็นต้องเอาไว้ขั้น 2 ถามว่าไม่มีตัวนี้ได้ไหมได้นะครับ ได้แต่ว่าคุณอาจจะไม่ได้ SSS นั่นเองนะครับ ซึ่งทีมเนี้ยผมใช้ตัวโคนะครับ ก็แทบจะได้ SSS เลยนะ แต่ว่า แล้วแต่ดวงบางทีก็ได้ 2S บางทีก็ได้ 3S นะครับ นะครับ ก็ rate ประมาณนี้นะครับ status นะครับ cri rate 82 นะครับ cri dam 168 นะครับ แล้วก็ตัว ATK ประมาณนี้ 5 ดาวเองนะครับ ถ้าทำ6ดาวน่าจะ make sure ว่าผ่านนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยยังมี A บวกบ้างนะครับสำหรับทีมนี้นะครับ ตัวเกโร่ rune ประมาณนี้นะครับ cri rate 74 นะครับ cri dam 150 ATK 1,600 นะครับ แล้วก็มี flag ทั้งคู่ flag ใส่เป็นยังไงก็ได้ เป็น HP ก็ได้ เป็น def ก็ได้ เพราะว่าอะไรนะครับ คือเรายืนหน้านะครับ บางที damage ก็อาจจะทำให้เราปิดเร็วได้ หรือว่าถ้าคุณไปใส่เลือดมันก็อาจจะยื้อได้อีกนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะ ใส่อะไรก็ได้เลยนะครับ เรื่อง flag นะครับ แล้วก็ของลาพิษน้ำนะครับ ก็จะใส่ประมาณนี้ เน้นถึกเหมือนกันนะครับ ตามที่ผมบอกนะครับ จะเน้น damage ก็ได้หรือว่าเน้นถึกก็ได้ แค่ว่าเอาให้เพื่อนๆตีไอ้ลูกตุ้มอ่ะให้มันช็อตเดียวให้มันหายไปเลยแค่นั้นพอนะครับ แต่อันนี้ผมบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับ ว่าสำหรับตัวแฟนเนี่ยมีตัวที่สามารถแทนที่ได้ก็คือตัวนี่ครับ ไลลี่นะครับตัวนี้สามารถใช้ได้นะแล้วก็สามารถใช้ได้ หลายดันเลยหนอน4-5ดันนี่เอาไปใช้ได้หมดเลยนะครับสำหรับตัวไลลี่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะครับสำหรับใครที่ มีตัวนางฟ้าก็มาใช้ได้นะแต่สำหรับผมมีตัวไลลี่เพื่อนๆก็สามารถลองทีมนี้ได้เช่นกันนะครับ ไลลี่นะครับมันจะทำการ buff ดาบด้วยนะครับแล้วก็มี buff ปีกให้ด้วยนะครับแล้วก็ทำการ heal หมู่อันนี้คือข้อดีของตัวไลลี่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าไลลี่รอดไหมนะครับ เดี๋ยวช่วงหลังๆเดี๋ยวผมจะเอานางฟ้ามาลองให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับว่าเอานางฟ้ามาเนี่ยลักษณะมันจะเปลี่ยนไปขนาดไหนแล้วก็ทีมมันจะแบบมั่นคงหรือเปล่านะครับ นะครับ ก็เริ่มมาได้ดีนะคนดูนะครับค่อนข้างเคลียร์แม่นนิดนึงนะครับเห็นไหมไลลี่คือ buff ดาบได้นะครับความสามารถคล้ายๆตัวนางฟ้าแต่ว่าข้อดีของมันก็คือฮิวหมู่นะครับอันนี้คือข้อดีตีธรรมดาก็ฮิว นะครับยิ่งถ้าเราทำให้ skill ตัวไลลี่เต็มได้นี่จะดีมากเลยนะครับ อันนี้ต้องคาดหวังให้เกราะแตกนะตามที่ผมบอกนะครับ คือถ้าไม่แตกอะ damage ไม่ SSS แน่นอนโอเคแตกแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องให้โคตีนะครับให้โคกับตัวเกรอลตีท่า3นะครับ มันเป็นตัว boost damage ให้แบบ ทีมเราแบบตีเนี่ยมาแล้วโค ทุบไปครับ <laughs> คือมันต้องสัก2.5 ล้านเพราะผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับเรื่องคะแนน มาเดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับว่า phase ลูกตุ้ม phase 2จะไหวหรือเปล่านะเพราะว่า ถ้าพลาดแม้แต่นิดเดียวฮะตุยได้แน่นอนนะสำหรับลูกตุ้มตรงนี้ แล้วดูดเข้ามาโอ้โหดูดหมดเลยฮะแล้วก็ทุบเข้าไปทีหนึ่งนะเข้าที่เบ้าหน้าตัวหนอนนะทำการ reset skill ครับ แล้วพ่นมาที่หน้าตอนนี้โอ้โหมีติเคียแต่ว่าก็ค่อนข้างจะเบาพอสมควรนะครับสำหรับตัวหนอนสีนะฮะ ทำการเจาะก่อไปเรียบร้อยนะครับสำหรับ skill เมื่อกี้คือถ้ามันไปใช้ skill เจาะไอ้เมื่อกี้ใส่ไอ้ตัวพวก ลูกตุ้มอะแย่แน่ๆครับคนดูเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะโดนแค่ลูกตุ้มประมาณ 3-4 ตุ้มอะ เพราะฉะนั้นไม่คุ้มครับ แต่เป็นตัวที่ top form มากนะสำหรับตัวลาพิษน้ำนะครับผมว่าเป็นตัว key หลักเลยสำหรับการลงหนอนสีนะครับแต่เพื่อนๆก็ไม่ได้มาอะไรขนาดนั้นผมว่าเอาตัว โฮมุนคูลัสมาเล่นได้เช่นกันนะโฮมุนคูลัสอะคนดู เพราะว่ามันตีธรรมดามันก็ตีหมู่อยู่แล้วอะ ใช้แทนได้นะสามารถใช้แทนได้ แทนตัว แพนควิน แพนควินแทนได้เหมือนกันครับแต่ว่าโอ้ยว่าจะไปขนาดนั้นน่าไกลพอสมควรครับ ทุบครับ งัดมาครับแล้วก็ตีครับเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับคะแนนได้ประมาณไหนนะฮะใช้เวลาไป2 นาทีครึ่งครับ โหได้ไป 2S ครับคือถ้ามันเป็น35มันน่าจะได้ 3S นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับตัวหนอนสีนะครับ หลายๆคนอาจจะงงนะครับว่าเฮ้ยทำไมต้องลงหนอนสีด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้เป็นฉากๆแล้วก็เพื่อนๆอาจจะวาดภาพตามที่ผมพูดแล้วกันนะครับ คือ1เลยได้ mana ค่อนข้างเยอะนะครับ ให้ตั้งหมื่นหว่าเลยนะ ที่ผมได้มาเนี่ย2ทางเกมจะให้ตัวอัญมณีมานะครับ ซึ่งตัวอัญมณีเนี้ยค่อนข้างดีนะครับ ถามว่าดียังไง คุณลองกดคลิกเข้าไปดูแล้วกดขายดู 24,000 นะครับ นี่ใช้แค่8จี้แต่ว่าโอ้โหแค่ตัวอัญมณีอย่างเดียวก็ 24,000 แล้วนะครับ เนี่ยผมได้แบบ easy เลย 24,000 บวกกับอีก 12,000 เท่าไหร่ 36,000 ต่อการลง1รอบโอ้ลง3รอบได้เป็นแสน mana แล้วคนดูนะครับ ก็ เนี่ยมันเป็นจุดหนึ่งเลยนะครับ ที่เอาไว้ให้บ้านเด็กมาฟาร์ม mana นั่นเองนะครับ แล้ว mana สำคัญยังไงใช่ไหมนะครับ mana เนี่ย สำคัญมากๆเลยนะครับ คือ1เอาไว้ craft monster นะครับ craft monster เนี่ยตรงเนี้ยนะครับ หน้านี้เลย เนี่ยการ craft monster เนี่ยครับก็จะใช้ตัว mana นะครับ อันนี้ยัง basic นะคนดูมันมีเรื่องค่าใช้จ่ายในการขึ้นดาวด้วยนะครับ ขึ้นดาวนะครับสมมุตินะกรณีผมจะขึ้นตัวบอล นะครับ เห็นไหมใช้เงินนะครับ ใช้เป็น mana ทั้งนั้นเลยนะครับ จะเอา5ดาวขึ้น6ดาวโอเค อันนี้น่าจะไม่ได้ เนี่ยเห็นไหมใช้อันนี้แค่แบบยังไม่ครบนะ ใช้ไป200,000แล้วอะครับ ก็ค่อยใช้เยอะ และอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือตัว summon ครั้งหนึ่งเนี่ยเราใช้ mana ไปแบบไม่รู้ตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้น mana เนี่ยสำคัญนะครับ บางบ้านเนี่ย ต้องโอ้โหต้อง save mana ให้ค่อนข้างเยอะเลย บางบ้านเพชรหมด mana ไม่มีก็มีนะครับ ก็เลยเป็นจุดหนึ่งเนี่ยที่บ้านเด็กอาจจะโฟกัสตรงนี้นะครับ เป็นหลักเลยก็ได้นะ ผมว่าม่วงมาเห็นไหมขายได้ตั้ง30,000นี่เสียแค่8 mana นะครับ มีโอกาสได้ทั้งตัว mana ด้วยนะครับ ต่อรอบเนี่ยคือได้ mana แน่ๆครับชัวร์ๆนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันให้มาเพิ่มเติมก็คือตัวอัญมณี นี่ครับ รอบนี้ได้มา30,000เลยนะครับ ถ้าเราขายนะ แต่อันนี้ผมน่าจะ ถ้าบ้านเด็กก็คงขายแล้ว <laughs> ขายดีไหมคนดูนะครับผมไม่แน่ใจขายก็ได้ครับเพราะว่า ยังไม่มีรูนมันเลยนะครับ เก็บไปก็ไม่มีค่านะครับ ขายไปดีกว่านะครับ ก็ทีมประมาณนี้ครับ คือจะ S ไม่ S อ่ะ ขึ้นอยู่กับตัว ทีมว่าจะก่อแตกช่วงไหนนะครับ ถ้าก่อแตกช้า แทบจะไม่ได้ S เลยนะครับ ลากเพื่อนไปแล้วนะครับ โป๊ะนะครับ เนี่ยถ้าไม่มีตัวเกลอน้ำกับตัวโคอ่ะผมบอกไว้เลย ไม่น่าได้ 3S ไม่น่าได้ 3S เป็นตัวที่ดีมากนะ ต้องคาดหวังให้ลาพิษตีแรง โอเค อันเนี้ยถ้ามันจบเฟสเนี้ยน่าจะได้ 3S นะครับ แต่ทีมนี้ผมไม่ได้การันตีนะว่ามันจะชัวร์แต่ว่า ก็ ไม่แย่นะครับ ไม่ได้ A ลบแน่ๆนะครับ ทีมนี้ยังไงก็ได้ A บวก คือเฟสหนึ่งอ่ะยังไงก็ผ่านฉลุยนะครับ มันจะมาตุยเฟส2อ่ะบางรอบนะครับ พุ่งครับปุ๊บ เห็นไหมเบามากครับเบามากตัวลาพิษเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดูเลือดนะครับ ลาพิษเห็นไหม10,000บวกอีก 4,000 นะครับเลือดแค่ 14,000 นะครับนี่ถ้าเทียบกับตัวเกรอลแต่ว่าก็ยังยืนได้เห็นไหม นะครับไม่ได้แย่อะไรนะครับคือจุดหลักๆของทีมนะ แค่ทำ damage ถ้าเพื่อนมีจักรบูม ธาตุน้ำนะครับโอ้โห ผมบอกเลย speedrun ได้กว่านี้อีกนะครับผมจะเอาฮาร์ปออก เอา มาร์ฟขอแพ้ไม่ฮาร์ป เอามาร์ฟแล้วก็เอาตัวโคออกนะครับแล้วก็ใส่ตัวจักรบูมเลยผมว่าสบายบือเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัว tier S S S เลยสำหรับการลงหนอนสีถามว่าทำไมใช่ไหมคือ ใน1 turn น่ะมันทำ damage ได้มากกว่าชาวบ้านเขานะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ว่าทำไมใช่ไหม ไปที่หนอนสีเนาะแล้วก็กลยุทธ์นะครับข้อมูลเห็นไหมนะครับจากบูมเนี่ยติด top 1กับ top 2เกือบทุกดันนะผมใช้คำว่าเกือบทุกดันเห็นไหม ธาตุน้ำแข็งก็จากบูม ธาตุแสงจากบูมธาตุมืดจากบูมมันจะมีแค่ธาตุลมนี่แหละที่เขาไม่เอามาใช้เพราะว่า มันตีไม่เข้าอ่ะมันตีไม่ค่อยชี้อ่ะ มันก็เลยกลายว่ามันแพ้ทางนั่นแหละนะครับแต่ทำได้ขนาดนั้นก็ถือว่า overpower มากแล้วสำหรับผมนะครับ อันนี้ก็ขายไปนะครับ เราค่อยให้รวยนะถ้าเพื่อนๆโหฟาร์มแต่ตรงเนี้ยนะครับแต่ก็ นั่นแหละครับฟาร์มพอประมาณนะไม่ใช่แบบโอ้โหนักเกมบอกว่าให้ฟาร์มก็จะฟาร์ม30วันไม่ใช่นะก็ฟาร์มพอประมาณนะครับคือเราได้ mana สักประมาณนึงเราค่อยไป ลงหา rune ทำทีมลง golem กับตัว Necro ต่อแล้วกันนะครับความจริงมันสามารถเอาทีมมังกรไปลงตัว golem ได้เลยนะแต่ว่าเดี๋ยวเรามีคลิปแยกให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ทีมประมาณนี้นะครับคนดูนะครับก็ขอบคุณมากนะที่เข้ามาดูนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องรักเกมด้วยครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าคลิปหน้าจะมีอะไรที่น่าสนใจให้เพื่อนๆดูอีกนะครับขอบคุณมากครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าฝั่งนี้ไปแล้วผมบ๊ายบาย